ฝันเกี่ยวกับร้อยเอ็ดอยู่
ไม่ได้กินเป็ดนานแล้วเนาะ
ฝันเห็นเด็กอยู่ที่บ้าน
แกขายบ่ แกขายบ่
ลูกหลานน่ะของภรรยานี่ละ ไม่เคยฝันเห็นหรอกเขาเกิดพ.ศ. 2532ก็ไปตรงเลขแอดจัดพอดีเนาะ
นะ
ฝันเห็นเด็กอยู่ที่ร้อยเอ็ดอ่ะ
อ๋อใช่ผมไปเสี่ยงโชคหลังจากที่เขาจับ
เขาเกิดพ.ศ.
ครับ
2532ถ้าตามสูตรเราก็ถ้าสามเหลี่ยมมาสองตัวเราเอาตัวไหนไปใส่ก็ได้เพราะว่าเบื้องต้นหลักการของสามเหลี่ยมก็
ใช่ ลูกขยายใหญ่ๆเลยได้ไหม
เนาะสามเหลี่ยมมัน
ขยายใส่กระลังกระดาษใหญ่ๆเลยดีกว่า
เดี๋ยวนะลองเขียนเอาเป็นตัวเดียวเนาะ
ใช่ครับ
หลักการของสามเหลี่ยมคือ
ได้นี่หลักการสามเหลี่ยมตีให้มันแตกไปเลยสามเหลี่ยมงวดนี้
ก็เบื้องต้นเราต้องตีสามเหลี่ยมลองดูอะ
ครับ
เพราะว่าตามผลงานปีผ่านมารู้สึกว่าจะโอเคนะ ก็แต่งวดสุดท้ายเขามา9แค่ตัวเดียว แต่ว่าถ้าอยู่ข้างๆมันก็ไม่ไกลเพราะว่า งวดเมื่อกี้ออก652 52เนี่ยเรามาวิจารณ์สามเหลี่ยมก่อน ก่อนหน้านั้นออก417ลืมมาปากกาแดงมานั่น
ไม่เป็นไรรอได้ FC รอได้วันนี้
นี่ก่อนหน้านั้นออก411
เอาปากแดงเอาปากกาแดงมาครอบหน่อย
ในเบิ้งก็กระเป๋าข่างสีแดง นี่หลักการสามเหลี่ยมเราจะมีแค่ง่ายๆ เราเดาว่าตัวไหนจะอยู่หลักหน่วยแค่นั้นละ ถ้าดูตามรูปก็ไม่แน่เลข คน <laughs> เลขดังอาจจะออก
ต้องเชียร์ครับเลขอะไรออกเราก็ต้องเชียร์
ต้องเชียร์นะเพราะว่า หนึ่งบางครั้งดวงของคนเรากำลังขึ้นน่ะ ทานไม่อยู่อ่ะ ขี่รถก็ออกรถ
ขี่รถก็ออก
<laughs> นะบางครั้งได้อะไรมาก็ออกอ่ะ บางครั้งโชคมันจะไม่อยู่กับที่เราเห็นอาจจะไปอยู่กับ อายุพศ หรืออาจจะไปอยู่กับสิ่งที่ได้แบบนี้
เหมือนคนจะถูกหวยเลย
เหมือนกับคนจะถูกหวยนะ
ซื้อตัวเดียวก็ถูก
สมมติว่าได้ทอง1 บาทอาจจะออก10ก็ได้แบบนี้มันเป็นไปคนละอย่างนะ
ใช่
โชคลาภมันจะมาอย่างนั้นนะคนเราอ่ะ
ถ้าเฮงจริงๆก็มา3 งวดติด
ไม่บางครั้งก็ปรากฏการณ์ก็เหนือธรรมชาติ เพราะเราวิจารณ์เรื่องสามเหลี่ยมเราบ่อยบอกก่อนแล้วว่า บอกกัน นี่แหละลักษณะนี่ขยายตัวใหญ่เนาะสามเหลี่ยม เนี่ยเฉพาะตัวท้ายมานั่นนี่ แล้วก็ถ้าเลขล่าง ก็จะเป็น55ใช่ไหม หวยสไตล์นี้เขาจะมาตัวหนึ่งอะ เบื้องต้นเราวิจารณ์ตามสไตล์ของหวย55นี่เขาจะมาตัวหนึ่งแต่จะมาหลักหน่วยหรือหลักสิบ เราไม่รู้อะตัวนี้คือสำคัญมาก นี่แหละตามสไตล์ของ4หลักแสนยังไง บนล่างก็ต้องมาตัว นี้บนเขาจะมาอะไรแบบนี้แต่ว่า ตามสไตล์นะ เบื้องต้นเราจะจับ คู่6เนาะสมมติว่า2คู่6สมมติว่างไว้ตำแหน่งหนึ่งหรือใครจะเอา แล้วก็2คู่5 2คู่5 2คู่5แล้วก็5คู่6มันจะมี3ตัวนี่คือตัวยั้ง เพราะบางครั้งอ่ะหวยสไตล์แบบนี้ก็มา2ตัว ตัวเก่ามา2ตัว ที่เราพูดกัน ก็เป็นลักษณะนี้เราต้องหาใส่ตัวท้ายอีกตัวหนึ่งถ้าเราชอบคู่นี้เราก็ รูดคู่นี้ ถ้าเราชอบคู่นี้เราก็รูดคู่นี้ ถ้าชอบคู่นี้เราก็รูดคู่นี้นะแบบนี้ นะอันนี้คือหลักการของสามเหลี่ยมนะเบื้องต้นใครจะสลับเลขแล้วแต่ ใครจะเอาเลขที่เสริมไปเข้าช่องไหนก็ได้ก็แล้วแต่ สมมติถ้าชอบศูนย์เราก็ใส่ศูนย์ ถ้าชอบตามเลขดังเขาก็เอาตามเลขดังก็มันน่าจะง่ายนะเพราะเราพูดมานานแล้ว แต่ถ้ากรณีเขาถ้าผมมองนะ กรณีเขามาสองตัวเลขล่างก็ไม่อยู่ไกล นะ ถ้ากรณีเขามาสองตัวสมมติว่า2คู่6เขามา อาจจะไม่เข้าคู่กันอาจจะแยก2คู่6สมมติว่า2คู่6แยกเนาะเอาแบบ2แบบเอาแบบแยกกับไม่แยก2คู่6 2คู่6เอาแบบแยก นี่สมมติเอาแบบแยกยกตัวอย่างให้ดูตัวหนึ่ง นี่คือ2 6แต่เราเดาว่า6น่าจะอยู่ท้ายแล้วก็แยกคู่2กับ6แล้วจะเอาอะไรใส่ตรงนี้ไปเนี่ยแต่ผมชอบคู่นี้นะ ใครจะเอา5ใส่หรือเอาอะไรก็ช่าง นี่นะมันคือสามหลักการสามเหลี่ยมคือแยกตัวนี้แล้วเลขล่าง ถ้าหลักการง่ายๆก็มันน่าจะอยู่ในสามเหลี่ยมหมดนะเลขล่าง เพราะตัวนี้ก็มี5ไม่ว่าจะเป็น2 5 6 5 1 5เอาว่าไป ข้างๆครูๆอยู่ตรงนี้
แล้ว1กับ7เนี่ยลุง บนเนี่ย
1 1กับ7มันอยู่นอกสามเหลี่ยมนะ แต่มันก็ออกได้เพราะว่า ครั้งที่แล้วมันอยู่ข้างๆนะ
ครับ
ครั้งที่แล้วมันออกล่าง58สามเหลี่ยมครั้งสุดท้าย ซึ่งเขาก็มันไม่ได้ไกลจากที่เราคิดอะ เราบางครั้งเราต้องสังเกตแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดู เพราะงวดที่แล้วเขามาตัวเดียวนะสามเหลี่ยมอะ นี่สังเกตดูดีงวดที่แล้วก็มาตัวเดียวมาเลขแค่เลข9
ใช่
ถ้าดูเลขล่าง58เห็นไหม
ครับ
ก็อยู่ข้างสามเหลี่ยมอ่ะ นี่ วันนี้เห็นไหมทำไมผมถึงวาง74นี่เห็นไหมผมคิดว่า ถ้าออก44ก็ได้นะเลขล่าง
เบิ้ล
บางครั้งเลขล่างอาจจะอยู่ข้างสามเหลี่ยม เลขบนอาจจะ นี่ถ้าเกิดมาตัวเดียวก็ เอาตามถ้ามาเลข5ก็5รูดได้อีกรอบหนึ่งนะตามหลัก
อ๋องวดเมื่อกี้เขาเอาข้างๆมาออกมา58 58
แต่ว่า 9เขาจะมาตัวเดียว
สังเกตไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม
แต่รู้สึกว่าพื้นฐานเขาจะมาจากตัวเหมือนกันเห็นไหมตัวนี้
ครับ
ก็เท่ากับ106ตัด0ออกก็ เอา9มาใส่ มันเป็น step ที่แปลก ที่ผมดูนะ มันเชื่อมโยงแล้วแต่ว่ากลุ่มเลขล่างเขาก็ตามผมดูแล้วไม่เกินกลุ่มแถวนี้เลขล่างอ่ะ พอเมื่อกี้ออก55ออก55เสร็จนี่ตัวต่อไป74ผมเอามาจากไหนผมเพิ่งจำได้ว่าอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่ตรงนี้ ลำมุกขยงใครจะชอบ71ก็ได้81ก็ได้ นี่อ้อม55นี่ เห็นไหม70เลขรถผมก็ได้นี่ นั้นได้อันนี้คือสไตล์ที่เราค้นเจอ หลักการของสามเหลี่ยมผมว่าน่าจะรู้กันแล้ว160ก็แล้วแต่นะไม่ได้ว่ากัน คือผมไปเอาแบบจัดแบบตื้นๆนะ ก็ที่8หลักแสนที่เราคุยกันก็มีโอกาสถ้า8หลักแสนมาก็น่าจะอยู่ในนี้ ไม่ไปไหนผมว่า
ครับ
กรณีถ้า8หลักแสนมาอีกรอบงวดนี้นะ ถ้า8อยู่หลักแสนนะ ถ้าฟังถ้า8ขึ้นต้นเรามีโอกาสลุ้นนะ มันก็น่าจะไปอยู่ในกรอบอ่ะผมก็เล็งไว้ ที่61116ถ้าเป็นเลขตัวเก่ามันก็อยู่บริเวณเดิมอีกอ่ะคือกรอบ8หลักแสนเป็นกรอบที่อาถรรพ์อีกอย่างหนึ่งอยู่ ออกบ่อยมาก ถ้าไปดูพื้นฐานของสเต็ป5ตัวสุดท้ายเขาก็196ไปดูของปีที่แล้วก็67ก็อยู่ตรงนี้อ่ะ มันก็เลยทำให้เราทิ้งตรงนี้ไม่ได้8หลักแสนให้ดูอีกรอบ นะดูดีๆนะ8หลักแสน สเต็ปสุดท้ายที่เขาออกของ สเต็ปสุดท้ายงวดนี้เป็นงวดที่5 1 196แต่ว่าหวยปีที่แล้วออก67เห็นไหม
มาแล้วกดไลค์กดแชร์ฮะ
นี่นะสังเกตดูดีๆ
หัวใจรัวๆนะครับ
อ๋อ848ถ้าเดี๋ยวผม